สวัสดีครับ อยู่กับ Shop มันทุกเม็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนติดตั้ง Python นะครับ ไว้สำหรับเขียนโปรแกรมรันโปรแกรมต่างๆนะครับ อย่างแรกก็ค้นหาไปใน Google เลยครับว่า P Y T H O N จะเป็นเว็บนี้นะครับ python dot org ตัวนี้นะครับ โอเค Welcome to Python กดเข้าไป โอเค หลังจากเข้าเว็บมาเราไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ของผมจะเป็น Windows ผมเลือกเป็น Windows นะครับ ตรงนี้ กดเข้าไป อันนี้เขาจะถามว่าเราจะติดตั้งเวอร์ชันไหนนะครับ ผมจะติดตั้งตัวนี้เลยตัวล่าสุดนะครับ กดเข้าไป หลังจากที่เราเลือกเวอร์ชันเรียบร้อย เราเลื่อนลงมาล่างสุด มาที่ตรงนี้ครับ Windows Installer ของผมเป็น หกสิบสี่ บิต ผมก็จะเลือกเป็น หกสิบสี่ นะครับ กดติ๊กปึ๊บ โอเค ผมจะเอาไปไว้ที่ Desktop หลังจากนั้นกากบาททิ้งได้เลยครับ โอเค เราจะได้ตัวนี้มากดเข้าไปเลยครับ และเรามาติ๊ก use admin add python exe patch สองตัวนี้ต้องติ๊กนะครับ ย้ำนะครับ ต้องติ๊ก โอเค จากนั้นกด custom size อ่า custom อันนี้แหละ แล้วนี้เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรครับ กด next ได้เลย อ่า อันนี้เขาจะให้เราถามว่าเราจะติดตั้งไฟล์ไว้ที่ไหน ผมจะเอาเป็นตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ผมจะติดตั้งไว้ใน Drive C นะครับ กดเข้าไปใน Drive C ก็จะเห็นคำว่า Python เลย แล้วเรามาติ๊กตรงนี้นะครับ install Python สามจุดสิบสอง for all use ติ๊กตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะติ๊กตรงนี้ให้เราด้วยนะครับ หลังจากนั้นกด install ครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการที่เราติดตั้งเสร็จสิ้นแล้วนะครับ มันก็จะเขียน Setup โอเค หลังจากนั้นกดโค้ดไปได้เลยครับ แล้วเราจะหาไฟล์ Python ได้จากไหน เรามาที่ช่องค้นหาของ Microsoft นะครับ เขียนคำว่า Python P Y T H O N แล้วก็มาที่ไอตัวนี้นะครับ Python ไอสีดำๆนะครับ โลโก้ดำๆอ่ะ เปิดตำแหน่งที่ตั้งไฟล์ แล้วเราจะเห็นไฟล์ Python ทั้งหมดนะครับ ตัวที่เราจะ test การเขียนสคริปต์ต่างๆ ก็ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวที่จะใช้งานหรือว่า test ว่า Python มันใช้ได้หรือเปล่า ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัว ไอ ดี แอล อี นะครับ แต่ผมยังไม่ใช้ตัวนี้นะ ผมกาบาททิ้งไปเลย อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาเช็คเวอร์ชัน Python เข้าไปที่ช่องค้นหาของ Microsoft ครับ พิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี กดเปิด ปึ๊บ ไม่ต้อง ไม่ต้อง run admin นะครับ เขียนคำว่า Python P Y T H O N แล้วก็ Enter เลยครับ อันนี้เขาก็จะบอกเรานะครับว่า Python เวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้โอเค เขาจะบอกเราว่าโอเค ถ้าอย่างนี้ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าติดตั้ง Python เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วถ้าเดี๋ยวจะมาลองเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนติดตั้งปี๊บหรือการใช้งาน Python เพิ่มเติมนะครับ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วครับ มีปัญหาอะไรติดต่อได้ที่ Discord หรือ Facebook ด้านล่างเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ